สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับ Knot Happy Trader Channel นะครับ วันนี้นะครับ ถ้าถามว่าอะไรเป็น passion หรือเป็นแรงบันดาลใจ หรือว่าเป็นแรงผลักดันให้ผมมาเทรดหุ้นนะครับ ก็บอกได้เลยว่า มันมีความรู้สึกหลายอย่างหลายประการเหมือนกันนะ ปกติที่บ้านผมเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยสนับสนุนให้ผมเล่นหุ้นหรือว่าเทรดหุ้นเลยนะครับ เพราะว่าเขากลัวเจ๊งครับ สาเหตุที่ กลัวเจ๊งนะครับ ก็เพราะว่า สมัยก่อนคุณพ่อคุณแม่เคยเทรดหุ้นนะครับ แล้วก็เสียหายมาเยอะพอสมควร เขาก็กลัวว่าเราจะเสียหายเหมือนเขาไปด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันถูกครึ่งหนึ่งแล้วก็ไม่ใช่ครึ่งหนึ่ง นะครับ ถูกครึ่งหนึ่งก็คือว่าทุกคนที่มาเทรดหุ้นแน่นอนครับว่าต้องมีเสีย แต่ในมุมหนึ่งมันก็มีได้เหมือนกันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่เรามาเทรดหุ้นมันไม่จำเป็นต้องเสียเสมอไปหากเรามีคำว่าความรู้นั่นเอง ทีนี้ครับความรู้ของเราจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องเกิดจากการศึกษา หาความรู้หาดูหาอ่านเยอะแยะมากมายนะครับ ปัจจุบันก็มี YouTube ดีๆ มีหนังสือดีๆให้เราเข้าไปศึกษาหาความรู้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราทำอะไรก็แล้วแต่หากเราไม่มีความรู้ เราก็จะตกเป็นเหยื่อได้เสมอนะครับ สำหรับผมนะสิ่งที่มันเป็นแรงผลักดัน ให้เรามาเทรดหุ้นนะครับ ก็เป็นเพราะว่า ครั้งหนึ่งเนี่ยตอนที่ผม ออกจากงานนะครับ แล้วก็ผม ออกมาขายประกันชีวิตถึงขนาดนั้นเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นอาชีพที่ดีนะ แต่ผมไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับ แล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสไปเจอคนที่รู้จักทำธุรกิจนะครับ ก็กะจะไปเสนอประกันให้เขา สิ่งหนึ่งที่เขาพูดตอกใส่หน้าผมก็คือว่า เขาทำธุรกิจไม่ได้ทำมูลนิธิ ก็คือเป็นการไล่เราทางอ้อมนั่นแหละครับ ซึ่งคำคำนี้ทำให้เราเจ็บปวดมากนะครับ แล้วถ้าคนคนนั้นคนที่เรารู้จักสนิทคุ้นเคยเป็นอย่างดีเนี่ย โอ้ยิ่งเจ็บใจมากเลยครับ จุดนั้นเองครับก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ผมเกิดความมุ่งมั่นมุมานะที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็จะต้องเอาชนะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง แล้วก็พิสูจน์ให้เห็นว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นเรื่องที่ ไม่จริง จากนั้นนะครับด้วยคำพูดอันนี้เองครับมันก็ทำให้ผมเกิดความมุมานะตั้งใจนะครับ ก็เลยพยายามหาคลิปหาหนังสือหรือว่ามีคอร์สเรียนดีๆก็พยายามไปศึกษาหาความรู้เพื่อพัฒนาตนเองนะครับจนกระทั่งมีความรู้แล้วก็สามารถที่จะ ยืนหยัดอยู่ใน วงการเทรดหุ้นได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็น full time trader ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ก็หลักๆก็มีเทรดพวกหุ้นไทยนี่แหละครับนะครับ ก็เล่นทั้งถือยาวนะครับ ถือกินปันผลแล้วก็มีการเทรดสั้นๆเรียกว่า day trade นั่นเองนะครับ ก็สามารถสร้างกระแสเงินสด รายวันได้เช่นกันนะครับ ก็สำหรับ channel นี้ผมก็ เปิดมาเพื่อที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ของผมนะครับ ความรู้ความเข้าใจมุมมอง mindset ต่างๆ ที่อยากจะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับ ให้ ฟันฝ่าไปด้วยกันนะครับ แม้ว่าเราจะเป็นมือใหม่ แต่ไม่มีอะไรยากเกินที่เราจะทำนะครับ หรือว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือมีคำถาม หรือว่าอยากที่จะมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ดีๆ ผ่านช anel นี้ก็สามารถ ส่งข้อความคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ผมก็ยินดีที่จะร่วม แบ่งปันความรู้สึกแชร์ประสบการณ์ แล้วก็แบ่งปันความคิดดีๆ แล้วก็มุมมองในการเทรดดีๆ ไปกับพวกเราทุกคนนะครับ ถ้าหากถามว่าผมจะฝ่ากำแพง ของความคิดปิดกั้นของคุณพ่อคุณแม่ได้ยังไง ตอบได้คำเดียวครับ คือว่าเราต้องสำเร็จให้ท่านเห็นก่อน นะครับ ก็คือทำไมครับ ศึกษาความรู้แล้วก็เทรดจากเงินน้อยๆก่อนนะครับ พอเราเริ่ม ได้เงินได้กำไรเป็นกอบเป็นกำนะครับ เรามีความรู้ความมั่นใจก็ค่อยเพิ่มจำนวนเงินในการที่จะเทรดหุ้นเข้าไปนะครับ แล้วก็พิสูจน์ให้ท่านเห็นว่าเราทำได้จริง นะครับ แต่ถ้าหากว่าเรา เทรดเสียตลอดเวลาโดยที่ไม่มีความรู้นะครับ ไปเชื่อฟังใครก็ไม่รู้ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเงินของเราสุดท้ายเงินเราก็จะสูญไป เพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่เราจะพิสูจน์อะไรให้คนอื่นได้เห็นว่าเราทำได้หรือไม่ได้ เราต้องเริ่มจากการทำไมครับ ฝึกฝนตัวเองให้เชี่ยวชาญก่อน นะครับ และทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลา เราไม่สามารถเร่งกราฟได้ ไม่สามารถเร่งความสำเร็จ แต่เราสามารถเร่งพัฒนาตัวเอง ให้ประสบความสำเร็จอย่างน้อยที่สุดก็คือมีความรู้ในการที่จะเทรดนั่นเองนะครับ และสำหรับ อี พี นี้คงประมาณนี้นะครับ แล้วเราพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับ ก็มาพูดมาคุยกันนะครับ แล้วผมก็จะคอย เป็นกำลังใจให้ท่านนะครับ แล้วก็มีหน้าเทรดดีๆ หรือว่ามีวิธีการคิดวิธีการทำดีๆ ก็จะมาแบ่งปันใน Channel Not Happy Trader นะครับ สำหรับ Channel นี้ก็ไม่ซีเรียสนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรมากมายนะ คือถามว่าผมอยากเก่งไหม มันก็อยากเก่งนะ แต่ไม่ได้สำคัญนะครับ ถ้าถามว่าอยากอะไรคืออยากรวย นะครับ พอรวยมีเงินแล้วก็ไปใช้ชีวิตได้ นะครับ ถ้าว่าเราเก่งแต่เราไม่มีเงิน มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องพัฒนาสองด้านนี้ไปพร้อมๆกัน นะครับ ทั้ง mindset แล้วก็ความรู้ และเดี๋ยวพบกันใน อี พี ถัดๆไปนะครับ แล้วมาดูกันว่า เราจะเทรดหุ้นสไตล์แบบมือใหม่ หัวใจเกินร้อย เพื่อที่จะพัฒนาตนเองให้ไปสู่ความสำเร็จกันได้อย่างไงนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ